นี้หน่อยเนาะเกตเรามาแจกยิ้มยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผมเอาจริงๆวันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Colgate มากที่เชิญผมไม่ได้เข้ามาร่วมงานครับผมแล้วก็ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่าง IU ไปด้วย
ค่ะ พูดถึงความเขาเรียกว่าอะไรความชอบของเราที่มีต่อ IU หน่อยเนาะ
จริงๆ แล้วผมมีโอกาสได้ติดตามผลงานอยู่หลายเพลงมากแล้วก็ซีรีส์ด้วย ก็ซีรีส์ที่ดังๆที่ผมชอบก็คือซีรีส์เรื่อง Moon Lover
อ่า
ใช่ครับผมก็จำได้ว่าตอนนั้นที่ดูไปก็ตับพังเหมือนกัน เพราะว่าซีรีส์ค่อนข้างแบบกินใจประมาณหนึ่งครับผมใช่แล้วก็พูดถึงผลงานเพลงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องพลังเสียงหรือเรื่องการร้องเพลงนี่ก็คือแบบที่สุดเหมือนกันคนนี้ตัวแม่
อ่า เออ อ่า
ครับผมใช่
ที่สำคัญคือเขามีรอยยิ้มแบบสดใส
สดใสมากครับผมนี่
เออ
สวยมากๆใช่ก็คอเกตเลือกถูกคนแล้ว
เออ ประทับใจอะไรรอยยิ้มของ IU บ้างคะ
จริงๆ แล้วผมรู้สึกว่ารอยยิ้มของ IU ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่เขาร้องเพลงหรือเวลาเขาแสดงซีรีส์เนี่ยเราก็จะได้เห็นเขายิ้มอยู่บ่อยๆใช่ครับผมแล้วพอเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ่า
Colgate เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมาะสมมาก
อ่า แล้วรอยยิ้มของเราล่ะคะ
ๆเอาจริงๆแล้วก็เสิร์ชเหมือนกันครับผมใช่เอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นแบบสัมสื่อคนเดียวครั้งแรกของผมเลยนะ
เออ เออ
ใช่ก็จะค่อนข้างตื่นเต้นใช่ถ้าพูดถึงรอยยิ้มก็
เออ
วันนี้ก็เรียกได้เลยว่าแฟนคลับก็มาดูรอยยิ้มของเราเวอร์
เออ เออ
ครับใช่ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าเห็นว่ามาตั้งแต่เช้าเลย
เลย
อ่า
เพราะจริงๆแล้วถือว่าเริ่มตอนห้างเปิดได้แค่แป๊บเดียวใช่ก็เมื่อกี้นี้ทางพี่ๆทีมงานเขาก็มาบอกว่าเออแฟนคลับพอห้างเปิดแล้วเขารีบวิ่งมารอเราเลยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
อ่า ประทับใจอีเวนต์นี้ยังไงกับกับ
ใช่
COLGATE บ้าง
ครับผมจริงๆแล้วคือถ้าพูดถึง Colgate เนี่ยคือเราก็จะรู้จัก Colgate กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กคือด้วยความที่ที่บ้านผมก็ทุกคนได้ใช้หมดใช่แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง Colgate ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆ
อ่า อ่า ที่สำคัญคือถ้าใช้ปุ๊บก็คือมีรอยยิ้มนี้เลย
ใช่ ใช่รอยยิ้มออร่าเลย
เอ๊
ออร่าออใจเนี่ยลองยิ้มยิ้มแบบเต็มที่เออ
อ่ะแจกแจกนิดนึงแจกนิดนึงอ่ะแจกให้สมกับไอ้นี้หน่อยเนาะ
เออโอเค
เออ อ่ะ งั้น
ฝากครับ
เอาฝากนิดนึงค่ะ
ฝากครับ
ครับครับผมก็ขอฝาก Colgate Optic White Purple นะครับผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ IU ด้วยนะครับ
โอเค
อ่ะโอเค
อ่ะอัปเดต
อ่ะปอนพี่ขอนิดนึงเนาะมันเพิ่งจะจบแล้วเรารีวิว
ได้เลย ได้
outing นิดนึงเป็นยังไงบ้างมัน
ทำไมมันเกิดแต่กับปอนล่ะ
มันหนึ่งร้อยเหตุการณ์มาก
เกิดแต่กับผมเลย คือจริงๆแล้วผมเห็นว่าแฟนๆทุกคนอ่ะค่อนข้างตื่นเต้นกับกิจกรรม outing เนาะผมก็เห็นว่ามีคนอ่ะได้ลองทายกันแบบมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่า outing น่าจะจัดวันนี้แน่เลยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพอไปก็สนุกมากๆจริงๆครับเกิดแต่กับผมเหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือ
เขาบอกเออมันหนึ่งหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงไหม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงครับผมก็คือเริ่มมาตอนแรกเลยตอนเช้าคือรถผมอะออกช้าที่สุด
อ่า
ออกช้าที่สุดเพราะว่าพี่นิวมาสายพี่นิวรถติดพี่นิวรถติด
อ่า
เออ
ใช่ครับผมก็เลยทำให้แบบว่าเราได้ออกช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็พอไปถึงก็มีกิจกรรมมากมายที่แบบได้ลองทำด้วยแบบเล่นกิจกรรมแบบเล่นเกมสนุกมาก
ส่วนใหญ่เห็นแล้วมันมันมีเป็นแบบว่าคอนเทนต์เลยแหละทุกคนนั่งมอเตอร์ไซค์กันมาขึ้นรถหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
คือมันยังไง
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวันธรรมดาแล้วรถติดด้วย ผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงาน ทุกคนก็น่าจะตื่นเต้น แล้วก็อยากจะมา outing กันทุกคนใช่ครับ
อ่า
ผมนี่มาแต่เช้าเลย
เออ
เขานัด8โมงผมจำได้ผมมาตั้งแต่7โมง45เพราะว่าตัวเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้แบบไป
เออ
outing
อ่ะ
ใช่
อ่ะย้อนไปเหตุการณ์เกิดแต่กับปอนหน่อย
ทีนี้ นิดนึง
เกิดแต่กับผมคือเท่าที่ผมจำความได้คือผมอะไม่ได้ไปทะเลนานละ
ครับ
อ่า
อ่า คือเราก็มาทะเลทั้งทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำกิจกรรมทางน้ำแบบอย่างเต็มที่
เออ
แต่ทีนี้มันก็เกิดแต่กับผม คือเราเล่น banana boat ครับตอนแรก คือตอนนั้นจำได้ว่าที่เล่นมีมีเอสมีภูวิน มีโฟร์มีวิลเลียมแล้วก็มีนัท
เออ
ใช่แต่ว่าคือเราก็เล่นเราก็สนุก
เออ
คือผมก็ผมก็รู้สึกว่าแบบเออเราเล่นแต่ว่าเราก็ต้องแบบต้องต้องปลอดภัยนะเราบอกตัวเองเพราะด้วยความที่เราเป็นคนแบบว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
อ่า
ใช่ทีนี้เล่น banana boat ก็เกิดแบบเกิดแต่กับผมไง
เออ
ใช่โดน
ก็คือโดนเจ้าหัวกีวี
โดนหัวโดนหัวโฟร์คือที่ผมรู้ว่าเป็นหัวโฟร์เพราะว่ามันค่อนข้างเอกลักษณ์มากว่าเป็นหัวโฟร์แน่นอน
เออ
แล้วตอนที่ผมแบบหัวชนเสร็จโฟร์ก็บอกว่าเฮ้ยไม่รู้เหมือนโดนเท้าใครเลย แต่ไม่ใช่เท้ากับปาก
เออ ปากเออ
ปาก มันมันตอนนั้นมันยังไงบ้างมันถึงว่ามันแตกหรือว่า
ตอนนั้นคือมันก็ตอนนั้นคือมันเจ็บก่อน
อืม
ตอนแรกเรากลัวอย่างเดียวเลยว่า ฟันเราจะเป็นอะไรไหมเพราะ
อ่
เออ
ว่าจำว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีงานกับทาง
า
เอ
ช่อง
อ่า
อ
จับแล้วเฮ้ยปากปากเป็นไรบ้าง
เอาเช็คก่อนเลยนะ
ใช่เช็คก่อนเลยแต่ว่าปากไม่เป็นไร
อ่า
สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแสบ
ชา
ใช่ด้วยความที่มันเป็นน้ำทะเลด้วยแหละ แล้วมันเค็มไง
อ่า
แล้วพอปากแสบแล้วแสบมากเลยตอนนั้นแล้วมันก็ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ก็ตอนที่เขาทำกิจกรรมกันตอนแบบตอนกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งกับผู้จัดการอยู่ปากบวมอยู่
ปากบวม เออ แต่ว่าเรียกว่าหายเร็วเหมือนกันนะ
เออ
ถ่ายเร็วครับผมเพราะว่าเรามีถ่ายคุณทีต่อเลย
อ่า
เราก็เลยต้องรีบแบบรีบทายารีบกินยาให้มันแบบให้มันหายเร็วที่สุด
อ่า
อ่ะสรุปทริปนี้ได้มากี่ได้มากี่รอย
ได้มาลอยหลักๆ ครับผมใช่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึงก็คือ ขี่เจ็ตสกีแล้ว
เออ
อ่าเจตสกีอะตก
ก็แล้วก็ไหลลง คือมันเป็นจังหวะที่แบบค่อนข้างค่อนข้างตลกมากๆก็คือ ผมแบบไปไปกับภูวินใช่ไหมครับผมก็คือตอนนั้นมันจะมีพี่สกายกับพี่นานี้ที่เล่นเจ็ตสกีอยู่อ่าแล้วผมก็ซ้อนภูวินใช่ตอนนั้นก็คือแบบ เราเราพูดตรงๆเลยเราขี่เจ็ตสกีไม่ค่อยเป็นเราเลยเลือกเราเลยเลือกซ้อนดีกว่า
เออ
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์
เออ
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คือมันอะค่อนคือค่อนข้างขี่ยากกว่าเยอะครับ
นะ อืม
ใช่แล้วพอขี่ขี่อยู่ก็ภูวินบอกว่าจับแน่นๆนะจับแน่น
คือคนขี่คือพุย
เออ
ๆภูวินใช่ครับภูวินบอกจับแน่นๆนะ
แล้วยังไงเราเออ
ผมก็บอกเออไม่เป็นไรจับอยู่จับอยู่ได้ได้ได้สักพักหนึ่งเร่งเครื่อง
อ่า
ผมก็
ปึ๊บ
ไหลอย่างที่เห็นแต่พอเป็นภาพผมว่าตลกตลก
เห็นเห็นภาพเลยไหม
เห็นภาพครับผมมันมันแบบ มันไม่ได้แบบอย่างนี้แล้วลงอะมันคือแบบ
เงบ
ลงเลย
เออ แต่ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ
อ่า
ก็เกิดแต่กับผมครับ outing นี้
แต่แบบมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งคนก็บอกว่า
ครับ
ว้าวมากกับแก๊งเซเลอร์มูนเอ
เอ
อ
อ
ยังไง
คือผมอะถามถามภูวินก่อนเลยว่าแบบเออแต่งเป็นอะไรวะอยากรู้เพราะว่าจริงแล้วเราก็คิดไม่ค่อยออกเพราะด้วยความที่มันมีเวลาค่อนข้างจำกัด
อ่า
เราไม่ค่อยได้มีเวลาแบบไปหา
อ่ะ
costume ไปหาเสื้อภูวินบอกแค่ว่า รอดูเลย รับรอง
เขาไม่ได้เปิดเปยมาให้เรารู้ก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เปรยครับไม่เปรยผมบอกว่ารับรองง่ายแต่เป็นที่จดจำแน่นอน
เอ
อ่า
อ่าใช่พอแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บของเสร็จปุ๊บกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อ
อ
ผมก็ถามว่าสรุปใส่เสื้ออะไรวะ
อ่ะ
เขาบอกว่ามาดู
เออ
ผมก็เลยเห็นแล้วตอนแรกคือเป็นสตางค์กับโฟร์ใส่ก่อนแล้วก็เป็นพี่มาร์คพี่มาร์คบาคินที่แต่งเป็นแบบ
ตะกาม
กามใช่ก็แบบผมก็โอ้โหแบบ
เป็นเออ
เป็นคอนเทนต์ที่ผมว่าดีมากๆเลยนะชอบชอบ
เอออ่ะแล้วรีวิวรีวิวเซเลอร์มูนชุดส้มหน่อยมันเป็นยังไง
ส้ม ผมก็เห็นแบบ
ถูกใจไหม
เออ
ถูกใจก่อนไหม
ผมก็เห็นแฟนคลับหลาย ๆ คนแบบ ถามหา
เออ
เออ
ว่าเออทำไมสไปเดอร์แมนไม่ไม่ถ่ายกับเซเลอร์มูนสีส้มเลย
เออ
อาจจะมีภาพครับแต่ว่าไม่ได้ลงใช่ใช่
อ่า แล้วจะได้เห็นไหมอ่ะ จะได้เห็นไหม
อาจจะเป็นแบบในใน moment พิเศษ เช่นแบบวันเกิดอะไรอย่างนี้
เออ
อ่า
เก็บไว้ก่อนเหรอ
เก็บไว้ก่อน มีทั้งทีต้องมีแบบทีเดียวเล่นเล่น
เออชุดส้มนี่ถูกใจไหมคะ
ดีครับดีครับดีครับ
เออ
จริงๆแล้วอ่าครับผมว่าผมว่าดูเท่นะดูเท่ดูเท่แต่พอว่าใส่ชุดเซเลอร์มูนก็จะดูเป็นอีก feel หนึ่ง
เออ
ได้เลยผมว่าได้อยู่เลย
เป็น เป็นเซเลอร์มูนที่แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
เออ
เออ
ทั้งสามคนเลยทั้งสตางค์โฟร์แล้วก็ภูวินก็ถือว่า ผมให้เลยได้เลยเขาดู
เพราะว่าถ้าถอดชุดออกมาคือร่างทองของเซเลอ
ใช่
ร่างทองจริงๆ
ร์มูนนี่คือจะตกใจเลยปะ
ตกใจเลยเป็นแบบเป็นเป็นแบบเท่เลย
มันอาจจะเป็นเซเลอร์มูนที่แบบดูตัวแบบหนาเป็นพิเศษ
ตัวหนาพิเศษใช่ครับ แต่ว่าแต่ผมเห็นว่าพอใส่ชุดเซเลอร์มูนแล้วก็ดูดีเหมือนกันครับใช่ดูดีเหมือนกันใช่
เออ เออแต่หน้าเขาหวานไง
หน้าหวานใช่ครับผมเขาใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบ
เออ เออ
ใช่
อ่ะ
ขออัปเดตอีกทีเนาะบอกว่าตอนนี้เร่งคิวมากสำหรับคุณที
คุณทีใช่ครับเอาจริงๆแล้วผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกคน ผมก็อยากจะให้คุณทีได้รีบ on แบบเร็วๆนี้เหมือนกัน เพราะว่าก็จริง ๆ แล้วก่อนหน้าเนี้ยกำหนดการ on ของคุณทีเนี่ยจริงๆแล้วต้องมาเร็วกว่านี้ แต่ว่าผมติดในเรื่องแบบภารกิจการการเรียนอะไรอย่างนี้แบบเราไปอยากจะจัดการเรื่องการเรียนให้มันแบบเข้าที่ก่อนใช่ก็เลยแบบขอเขาว่าเออเราเราขอถ่ายเป็นแบบเป็นช่วงเป็นช่วงกรกฎาแต่พอเราเห็นว่าเออแบบแฟนๆทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่แบบเราอาจจะต้องเร่ง
อืม อ่า
ทุกวันนี้ก็ถ่ายแบบอาทิตย์ละสี่วันเลยครับผมแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้อย่างแบบล่าสุด outing เพิ่งเสร็จก็ถ่ายต่อเลยไปถ่ายทะเลใช่ครับผมก็อาจจะไม่ได้มีแบบภาพออกมาให้ได้สปทุกคนเห็นได้เยอะมากเป็นแบบ
ไม่ถ่ายต่อเลย อ่า
spoil เพราะว่าผมรู้สึกว่า magic ของเรื่องคุณธีร์เนี่ยมันคือในเรื่องของ location costume แล้วก็วิธีพูด
อ่า แต่เรียกว่ามันใกล้ใกล้แล้วแหละถูกไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วใกล้ใกล้มากปีนี้แน่นอนครับ
ในปีนี้ไหม
อ่า
ใช่ผมก็จริงๆปีนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ สี่เดือน
อืม
ก็ภายในสี่เดือนนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนจะได้ดูแน่นอน แล้วก็อยากจะฝากคุณพีด้วยนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดใครเจอแบบเรื่องแย่ๆในชีวิตมาหรือว่าเหนื่อยจากงานมาอะไรเงี้ย คุณพีช่วยได้ครับ
คือดูคุณดีแล้วยิ้มเลย
เออ
คือผมเล่นเองแล้วผมก็ผมก็ขำจริงๆแล้วอย่างภูวินเนี่ยเป็นคนที่แบบสมาธิดีมากนะหลุดขำยากมาก
อ่า
แต่ก็ยังมีแบบมีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ครับ
หลุด
เพราะว่าแบบคือคำพูดของคุณพีแบบ แต่ละคำพูดผมก็ถือว่า เออ คนนี้สุดเหมือนกันใช่
อ่ะสุดท้ายฝากซีรีส์แบบคุณทีนิดนึง
ฝาก
เอาแบบคุณพีเลยใช่ไหม
เอาแบบคุณทีเลย
ฝากเลย
ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณพีให้กับทุกคนด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของพวกเรา แล้วก็จะได้ติดตามกันเร็วๆนี้ฝากด้วย
โอเค
ประมาณนี้ inner แบบว่า character ก็จะเป็นแบบนี้
โอเค
แต่วิธีพูดก็จะ
โอเค อ่ะ โอเคจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยว insert นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันแคบมันไม่เห็นไง ไหนคะพี่อาถ่ายไหนคะ มัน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 หายบวมแล้วใช่ไหมหมอ
มันช้ำเดี๋ยว
อ๋อมันช้ำแต่มันไม่ได้ถึงกับแตก
ไม่ทาแต่แต่งหน้า makeup เอาใช่.